ได้ หลบ
เหลือยัง ว้าย
พ่อโดนแล้ว
โอ้ยไปแล้ว เดี๋ยวพ่อต้องเทน้ำออกก่อน
ทำไมอ่ะ
สายเต็มรองเท้าพ่อเลย โอ้ยโอ้ย เจ้าตัวรองเท้าไป
โอ้ย เท้ามันเปียกนิดนึง
ไม่เป็นไรไปลุยต่อ หม้อแบต
ปูปูปู
ไฟมันไฟมันจะโดนน้ำ ระวังนะ ตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
โอ้ ได้อยู่นะ
เอาไปกินเอาไปตำเล็กๆให้ปัน
เออ เมนูคืออะไรวันนี้
ตำป่น
โอ้ทำผลแล้ว
พรุ่งนี้ดีกว่า
ฮะ
พรุ่งนี้ดีกว่า
เออ
อืม
จะได้ไหม
ไม่รู้ อ้าวติด พ่อมา อึ๊บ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  เอากระป๋องมา
ไป อ๋อตัวที่สามแล้ว
ปลาปลาปลา ปลาปลา
ปลาอะไร
ไม่รู้
ไหน โอ้ หุย
เฮ้ยพ่อดวงนี้จะจัด
เออ มีคนจับปลาได้ครับโอ้โห
เฮ้ย จะปลามือเปล่าครับ
เออ ไปเร็วต่อไปต่อ
พ่อครับปลาปลามือเปล่าเลย
ปลาปลาอะไรอะปลาช่อน
เลี้ยงไหม
เลี้ยงอะไร รูปูเหรอ ว้ายเอาอีกแล้ว <laughs> ตกทรายอีกแล้ว
เลี้ยงพ่อนี่หก
โอ้ย โอ้ย
นี่ลูกปูดู
พ่อไม่ใส่ละ พ่อเดินเท้าเปล่าละ เอาเดินเท้าเปล่าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเดินเราเดินในน้ำไม่ได้ไปไหนอะ มันมันยุบ
มันไม่ มันไม่ ไม่ปาน
เออไป ไป เดินไม่
มันเด็กให้เรียนน้ำอ่ะ
อะไรที่เดินน้ำคืออะไร
มีที่เรียนที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
รู้ไปส่งนี้พี่ไปไหม
ฮะ
ตรงนี้มีไหมไปดู
นี่ไง
เออ นี่ดูครับปู โอ้ย ใหญ่โอ้ย
พ่อ
ฮะ
พ่อพูดจริงอะพ่อพ่อดูจากคลิปเหรอ
อะไรครับ
ที่พ่อบอกว่าปูปูจะออกตอนกลางคืนอะ
ใช่ปูมันชอบออกกลางคืน นี่เห็นยัง โอ้
ไม่ไม่มูมันชอบอยู่ตรงรากไม้อ่ะ
มันซุกไง
มันรู้ด้วยเหรอว่าคนจะมา
เสียงอะไรอะ
เสียงแมวมั้ง
เสียงอะไร เสียงการ์ตูนเหรอ อ๋อใช้เสียงลิงโทนเป็นการ์ตูน มีไหม
มีใจหรือเปล่าอ่ะ พ่อระวังมันหนีบนะ
ไม่มี เสียงอะไรอะ
เสียงการ์ตูน
มีเสียงสองเลยเหรอ
โอ้
ไปดูมาต่อไป ค่อยๆส่งไป
ไม่ใช่มันเจอปลาอีกนะ โอ้พ่อพ่อพ่อใส่น้ำก่อนไหม ปลา
อืมไป
ปลาปลาอยู่ไหน อุ้ย
ไปต่อ อย่านานนะเดี๋ยวแบตหมด
พ่อครับ
ฮะ
ยังงงเลยว่ามันจับมันจับมันได้ยังไง
เออไปเร็วเดี๋ยวแบตหมด ส่งค่อยๆส่งไป
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่
มันยังก็
ปูปู
ไหนไหนไหน เปลี่ยนแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
อึ๊บ
ตายถล่ม
ตกใจหมดเลยปลา ไม่ใช่หรือ โอ้ยไปเจอซากปูด้วย
มันตายเหรอ
ใช่ พ่อมือตามสายด้วย
เสียงอะไรอ่ะ
ประตูบุก
<laughs> เสียงการ์ตูนอะ อะไรจะจับปลาโอ้ยมันไม่ได้จับง่ายๆหรอก ไม่ได้ ยากอยู่นะ
แล้วกูจับได้ไง
ฟุกป่ะ
วันนี้วันนี้ได้กินปลาช่อนฟรีแน่
เหรอ
นั่นไง
อะไรอ่ะ
ปลา พ่อคะรู้ไหมที่ที่มันเห็นปลา
อืม
มันอยู่นิ่งๆนะพ่อ
เหรอ
ครับ มันเหมือน
ปู ไปดูดิ จริงๆด้วย มีปู
กระป๋อง
เอา มีไหม ไฟพ่อไม่ค่อยดีแล้ว
ทำไมอ่ะ ว่านั่นไง ถ้ามันเจอปลาอีกนะ
ปูไอ้อ้วนไม่เห็นปู
อ๋อ จริงด้วย
อ๋อ
อ่าอ่าดิ้นอ่ะดิ้น ต้องจับดีๆอ่ะพ่อ ตอนที่จับของมันอ่ะมันจับยาก ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่มีอ่ะเห็นไหม มันชอบมาน้ำใสๆไหลๆ
เหมือนกุ้งเลย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยปลาจะกระโดด ต้องเอาใบไม้ใส่ อุ้ยนี่ไงกระป๋องอุ้ยปลาหล่นแล้วอ้วน
ไหนไหนพ่อเนี่ย
อืออือได้ได้อุ้ยอุ้ย
ใช่ไหม เอาไปไหมด่วนๆเลย
แน่ไม่ต้องใบไม้หรอก เปลี่ยนกระป๋อง นี่ มันกระโดดไม่ได้แล้ว เห็นไหมเออเปลี่ยนกระป๋องไปเลย เฮ้ย ตกใจ
ลูกปลาช่อนเต็มเลยค่ะ
ฮะ
ปลาช่อนเต็มเลย
ใช่เหรอ
มันน่าจะไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก โหปลาเพียบเลย
มันจับได้เหรอไม่ได้หรอก จับยากเลยนะ
ใช่เป็นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาแล้วมั้ง
มีป่ะ
สนุกใช่
ไปต่อ
ยังไม่เจอปูเลยเห็น มีรู ตรงนี้พ่อยังไม่ต้องฝังครั้งนี้หรอก ฝังแค่ตรงนี้ก็พอ
มีป่ะ ปู
ช่วยด้วย ปูปูหลบหนี
อยู่ใต้เท้าพ่อ
อ่าอ่าอ่า
นู่นนู่น โอ้ ไป ไปต่อ
พ่อสองข้างๆพ่อสองตรงนี้นะ
อืม
เนี่ยบริเวณนี้ ปลาเพียบเลย ตรงนี้นั่งลงสระ
ปลาปลา อะไรอ่ะ
งูงู
หืม
งูงูงู
งูหรืออะไร
งู
ดูก่อนดูก่อนปล่อยมันปล่อยมัน
งูอะไรอ่ะ งูงูหรือปลาไหล
เอาปล่อยมันก่อนไม่รู้ว่าตัวอะไร
พ่อครับพ่อลองเขียนมาข้างบนดิ
เฮ้ยพ่อไม่ได้มีรองเท้านี่ปล่อยมันเอาปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมัน
นั่นไงงู
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
งูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่งดูกันพ่อดูก่อน หมูเอาเอานี่มาส่งไง
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
งู
ฮะ
งู
เดี๋ยวดูก่อน
ตอนนั้นปุ้นเห็นหน้างูอ่ะ
มาดูงูอะไรหรอ
งูงูตัวแบบนี้แหละ งูอะไรอ่ะ จับมันไหม
อุ้ยงูดิน
จริงเหรอ
ใช่ งูดินเอาไป
ใช่ ปุ้นเห็นรูมัน
งูดินหรือปลาไหล น่าจะเป็นปลาไหลปะช่างมันปล่อยมันตัวเล็ก
ปลาไหลมันมีนี่นะมั้ง
ฮะ
มันว่ายทวนกระแส
อืม มันจะไปวางไข่ข้างบนป่ะ
ตัวตัวมันเพิ่งเล็กเองนะ
เนอะ
ตัวมันต้องใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอ
เสียงอะไร
เบลในการ์ตูน
<laughs> เสียงสองเนี่ย เฮ้ยปู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดูดโอ๊ยดูด
ได้นะครับ
ปูขุดตัวนี่เหรอ มาเออมันซ่อนตัวในการมุดดิน ก็เลยเขี่ยม
เกี่ยวแม่ดินเลย หน้าไถดินเลยนะเมื่อกี้ โอ้ ไม่เคยเห็นปูปูเลยนะลูกอะ เดินดูอะไร ต้องดูดีๆมันชอบหมอบอยู่
อันนี้ดูดอ่ะ
อะไรอ่ะ
นั่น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  นั่นนั่น ไม่ไม่ยังขยับ
อะไรอ่ะ นี่ปูอยู่นี่
เออรู้แล้วทีเนี้ย โอเคมันเข้าข้างในแล้ว
เห็นยัง จับขามา
อืมไม่ใช่แล้ว
อืม อืม
นี่เกี้ยตัวใหญ่นะ
ใหญ่ไหม
เนี่ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ออกมา อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันขยับเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้จักเหมือนกันไม่ใช่เพื่อนบ้านมันทั้งมัน
อืมเหยียบ
ไหนดูต่อ ปูปู
โอ้
อันนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง
<laughs> พูดเป็นเหรอ
นั่นไงพี่น้องมันหายไปแล้ว นั่นนี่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 
นู่นน่ะเห็นไหมน่ะน่ะ นี่นี่ ไหวเปล่า เออ เกี่ยวไหมเออนั่นแหละ
ปู
อะไร
ปูมาเหรอ
หมาที่ไหนเราปูมาเลยทะเล
พ่อพ่อพ่อลาก เดี๋ยวไปลากต่อ
เอา เอา
เอาเลย
มีปูม้าด้วยเหรอ
แจ๊เอ๋
ไป
มีปลาได้ไง ข้างบนหัว ตกใจหมดดูว่าปลา
ไปต่อ
มาถึงนู่นแล้วก็จบ
ใช่
ไม่แล้วทางนู้นน่ะ
ไม่มีแล้ว อุ้ย
ตรงนี้ไงที่มันตกอ่ะ
เหรอ
ใช่ นี่ไง
อะไร
ปูปูไง
จับมา นู่นน่ะในรูอะ
มันกำลังลอกคราบ
นั่นในรูอะลูก เหมือนไหมในรูนะ เห็นเปล่า
ปึ๊บ
นิ่มเหรอ
นิ่ม
ทิ้งไป มันเป็นตัวลอกคราบมัน
มันตายแล้ว
ตายแล้ว ไว้ตายแล้วเหรอโอ้ยยัง ตกสายดูดอีกแล้ว
นั่น งั้นหาไม่ใส่รองเท้าบูทนะ
<laughs> ไปต่อ
นั่นใช่นั่นใช่ปูไหม
ไหน
อันนั้นเก็บน้ำขุ่นแล้ว
อ้าว ใช่ปะล่ะ หุ้ย ใช่ดิ
จริงเหรอ จริงเหรอพ่อ ไหนอ่ะ
ไหน มันน่ะ มันน่ะ
ได้ยิงด้วย
บอกว่ามันต้องเดินขึ้นนะเพราะเดี๋ยวน้ำขุ่น ไป ไปต่อ
ถ้าดูทางนั้นด้วย
ไปพ่อไม่ค่อยดี
เปลี่ยนไฟกันไหม
ไงเอาเลย
น้ำแรงขนาดนี้ปะ
ไม่มีเท่านั้นแหละ
เฮ้ย
ไปเร็ว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่
น้ำมันแรงปะมันอยู่ไม่ไหว ไว้ดูปลากไอ้นี่ปลากั้งกระโดด มันกระโดดจะออกเลยนะ ดูดีๆมีไหม เดี๋ยวต่อไปเราจะไม่เดินลงน้ำแล้วเราจะเดินลงพื้น
ทำไมอ่ะ
มันจะได้น้ำไม่ขุ่นไง มันมันอยู่ข้างในน้ำเดี๋ยวไปดูพื้นดินทำไมล่ะ นี่นี่ปูเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เออ
มันกำลังลอกคราบ
นิ่มเหรอ
นิ่ม
เป็นปูนิ่มมาเด้
ไม่ตัวอะไรอ่ะตายแล้ว
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว เห็นไหมครับเป้าหมายอยู่หนึ่งตัวครับ นู่นครับ นี่หนึ่งตัวครับ นี่ครับโอ้โห ตรงนี้เยอะมาก นี่เป็นต้นน้ำเลยนะ
แล้วแล้วทำไมมันอยู่นิ่งจังอะ
ง่วงแล้วมั้ง
เอาน้ำเข้าพัก
ไม่มี หมดแล้ว อยู่บนอยู่ไหน ไปน้ำเข้าอุ้ยอุ้ยอันตราย
ไปแล้ว
หมดแล้วไปเดินกลับ ทีนี้ต้องเดินบนดินแล้ว ยืนรอสักพักหนึ่ง อะไร
เอาดูสิ
เทออกเลย
ทีนี้เราต้องเดินบนดินละ
ไป อ่าเดินบนดินรอให้น้ำมันไปแป๊บ